ครับสวัสดีเพื่อนชาว FC นะครับ วันนี้เรามา อีกที่หนึ่งนะฮะเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาอยู่ที่คุนหมิงนะฮะในตัวเมืองชื่อวัดหยวนทง นะฮะวัดนี้เป็นวัดจีนนะเขาบอกมีทั้ง ศาสนาพุทธ นะของไทยของพม่าแล้วก็ของจีนเนี่ยรวมกันอยู่ในวัดนี้ แล้วก็มีเทพเจ้า นะครับของจีนอยู่ตามศาลาต่างๆนะฮะนางแบบของเราก็ยืนอยู่ บริเวณหน้าศาลเจ้านะครับ อันนี้จะถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆนะฮะ วัดหยวนทงนี่เป็นวัดที่เก่าแก่นะฮะที่เขาอนุรักษ์ไว้ซึ่งจีนในปัจจุบันเนี่ย ในเรื่องของการนับถือศาสนาประจำชาติเนี่ยเขาไม่มีแล้วนะฮะแต่นี้เขาอนุรักษ์ไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของวัดหยวนทงนี่ก็คือ นะครับ เป็นวัดที่สมัยนายกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เนี่ยนะฮะ ได้นำองค์พระพุทธ ชินราชนะฮะซึ่งประดิษฐานอยู่ที่พิษณุโลกเนี่ยแต่เป็นพระพุทธรูปจำลองนะฮะ มาประดิษฐานไว้ที่วัดนี้ นะครับเป็น สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง นะครับของ ไทยที่ มีที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บริเวณ วัดแห่งนี้นะฮะวัดหยวนทง นะครับวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาชมกันตลอดโดยเฉพาะชาวไทยนี่มากันมากเลยนะครับ วันนี้ก็นางแบบเราก็วันนี้อิ่มบุญสวยงามมาในชุดเหลืองเข้ากับวัดเลยนะครับ ครับขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ